หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะทุกคน Aobchoey นะคะ วันนี้ เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการฝังยาคุมของเรานะคะสำหรับคนที่ถามเราเข้ามาเยอะมากเลยนะคะทุกคนว่า ฝังยาคุมเนี่ยมันเจ็บไหมฝังยาคุมเนี่ยเสียตังค์หรือเปล่า การฝังยาคุมมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะ การฝังยาคุมสำหรับเรานั้นเราคิดว่ามันไม่เจ็บนะทุกคน แต่แค่มันจะเจ็บช่วงแรกๆเท่านั้น ก็คือตอนที่หมอฉีดยาชาเข้าไปนะคะ วันสองวันแรก ก็จะปวดๆนะเราว่าเจ็บบริเวณแบบใต้แขนที่เราฝังนะคะ ก็พยายามอย่านอนทับ หรือว่า อย่าให้โดนน้ำอ่ะทุกคนต้องรอแผลแบบแห้งดีๆก่อนละค่อยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายถึงว่าห้ามอาบน้ำเลยนะทุกคนก็ อารมณ์แบบเราอาบน้ำแต่อย่าให้น้ำมันโดนแผลอะก็อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะแล้วว่า แต่มันจะมา หายปวดหรือว่าไม่รู้สึกปวดเลยสำหรับเราก็ของเราประมาณ ไม่ 4-5 วันสิ ประมาณ 5-6 วันนะทุกคนก็ซ้อมเต้นอะไรได้ปกติแล้วนะถือว่าไม่เจ็บแล้วนะแต่ว่ามันจะมีการ แผลอาจจะช้ำอยู่นะทุกคน มันจะช้ำอ่ะแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรนะก็ทำอะไรได้ปกติเลย แต่แค่ว่าตอนฝังยาคุมมา คือหมอเขาบอกไว้ว่า แขนข้างที่ฝังยาคุมอ่ะ ยกของได้ไม่เกิน5 กิโลนะทุกคนคือถ้ายกเกิน5 กิโลปุ๊บเข็มที่ฝังยาคุมของเราอาจจะเบี้ยวได้นะทุกคน สำหรับตัวเราเราคิดว่าข้อเสียของการฝังยาคุมประจำเดือนมาไม่ปกตินะทุกคนข้อเสียข้อนี้ก็คือ ทำให้เราแบบกังวลมากก็คืออุ้ยประจำเดือนไม่มาหลายเดือนจังอะไรเงี้ยประจำเดือนไม่มา4 เดือนก็คือ เอาล่ะ ทำไงดีกังวลมากทุกคนก็คือท้องหรือเปล่าวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ความกังวลของเราก็จะ เข้ามาตลอดเลยนะ กับสองเลยคือเรื่องอารมณ์ทุกคนขึ้นขึ้นลงลงเก่งมากก็คือวีนค่ะอยู่ข้างใครคือขี้ลมเสียขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหมอเขาบอกว่าฮอร์โมนเรามันยังไม่แบบว่าปรับตัวนะก็ต้องรอให้มันปรับตัวก่อนอาจจะไม่มีอาการพวกนี้ก็ได้นะ เกือบปีอะทุกคนเราฝังเกือบปีแต่ที่แบบที่เราฝังนะมันเป็นแบบ3 ปีอะทุกคน มีอาการปวดแขนนะทุกคนบางทีเรายกของเรารู้สึกว่ามันก็ไม่เกิน5 กิโลนะที่เรายกแต่แบบว่ามันก็หนักอยู่ทุกคนแต่ไม่เกิน5 กิโลก็ปวดนะคะ สำหรับเรานะคะมันมีข้อดีตรงที่ว่าคือมันป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยแหละทุกคน หมอเขาจะบอกไว้ว่าป้องกันแบบสวมถุงยางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีโอกาสท้องอยู่นะแต่ว่าการฝังยาคุมไม่ใช่ว่าจะไม่ท้องเลยนะทุกคนมันก็ มีโอกาสท้องเหมือนกันนะแต่แค่มันจะน้อยกว่าแค่นั้นเองนะคะ คือสำหรับใครที่อยากฝังยาคุมนะทุกคน ฝังยาคุมนี่คือต้องทำยังไงฝังฟรีไหมหรือ เสียตังค์ อายุไม่เกิน20นะทุกคนฝังฟรีนะคะแต่ถ้าเกิน20ไปแล้วเราไม่แน่ใจว่าหลักพันหรือเปล่านะ นั่นแหละก็ใครที่อยากฝังยาคุมกำเนิดนะคะเราแนะนำเลยว่าไปฝังจะดีกว่าถ้าใครที่แบบมีเพศสัมพันธ์แบบ อยู่ในช่วงที่กำลังแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากป้องกัน นะคะเราแนะนำเลยว่าฝังยาคุมดีกว่า ในช่วงแรกนะคะทุกคนตอนเราฝังยาคุมแรกๆเราก็ไม่ค่อยจะเปิดใจเท่าไหร่ตอนเราฝังช่วงนั้นก็มันยังไม่ได้แบบ เรื่องการฝังยาคุมอ่ะทุกคนมันยังไม่ได้แบบเปิดในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะสำหรับเราคิดว่าการฝังยาคุมอะไรแบบนี้เราก็ไม่ค่อยจะเล่าให้พ่อแม่ฟังเท่าไหร่นะคะก็อายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะไปเปิดใจกับพี่ก่อนนะคะว่า ฝังยาคุมเนี่ยก็คือเราอะ ฝังเพื่อป้องกันการท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ป้องกัน 100% หรอกทุกคนแต่ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะก็ ใช้ชีวิตมาก็ ถือว่าลำบากอยู่นิดนึงนะทุกคนก็ไม่ถึงลำบากขนาดนั้น มัน อยู่กับช่วงเวลาที่เราต้องทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอหลังๆมานะคะทุกคนเราก็ รู้สึกว่าเราควรเปิดใจคุยกับพ่อแม่ว่าแบบไม่อยากไปฝังยาคุมมานะเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นที่โตระดับหนึ่งแล้วทุกคน เราควรเปิดใจแบบคุยเรื่องนี้กับพ่อแม่นะคะสำหรับพ่อแม่บางคนที่เขาโอเพนแบบ เปิดรับความคิดเห็นลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ บอกแม่เราเปิดใจกับแม่ก่อนว่าแบบเนี่ยหนูว่าไปฝังยาคุมมานะแม่แต่แบบขอโทษแม่ตอนนั้นที่แบบเราไม่ได้บอกไปนะคะ ก็รู้สึกแย่นิดหน่อยที่ไม่ได้บอกแม่ไปนะแต่ก็แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็โอเคเรารู้จักป้องกันเขาก็โอเคนะคะ ค่ะก็อันนี้เป็นประสบการณ์ของเราโดยตรงนะทุกคนไม่ได้เกี่ยวแบบว่า กับการไปอ่าน Google หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ศึกษามาเป็น 100% นะ เอาแค่ประสบการณ์ของเรานะคะทุกคนพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เป็นประสบการณ์ของเราโดยตรงนะคะสำหรับใครที่ อยากไปฝังยาคุมหรือ อยากไป ศึกษาวิธีเกี่ยวกับการฝังยาคุมกำเนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปศึกษากันได้นะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากฟังแต่ว่าเราแนะนำจริงๆนะคะ มันดี สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย